นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางเข้าร้องเรียนต่อพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภาเพื่อให้ตรวจสอบจริยธรรมรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกรณีให้ความเห็นคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมผ่านสื่อต่างๆจนเกิดความสับสนกับประชาชนที่ติดตามคดีดังกล่าว นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าการให้สัมภาษณ์ของรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์ไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงและขัดแย้งข้อมูลหลักฐานที่ตนได้รวบรวมจากผู้เชี่ยวชาญของกลุ่มตัวเองโดยเชื่อว่าบาดแผลขาขวาของแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือและแตงโมไม่ได้ตกจากท้ายเรือจนทำให้คดีการเสียชีวิตของแตงโมผิดไปจนเกิดความสับสน ขณะที่พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพรกล่าวว่าแพทยสภาจะรับเรื่องไว้และตรวจสอบตามกรอบเวลาเบื้องต้นการแสดงความคิดเห็นทางวิชาการถือเป็นเรื่องส่วนบุคคลของแพทย์ส่วนที่มาร้องเรียนต้องตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือหมอหมูแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มสวเปิดใจกับทีมข่าว ภายหลังทราบว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางไปร้องเรียนแพทยสภาให้ตรวจสอบตนหลังให้ความเห็นคดีการเสียชีวิตของแตงโม นอกจากนี้การถูกร้องเรียนในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่ประกอบอาชีพแพทย์ยืนยันว่าที่ผ่านมาตนได้ให้ความรู้ในเชิงวิชาการซึ่งยึดหลักความเป็นกลางและความเป็นอิสระนำความรู้ความสามารถที่ตนมีมาให้ความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนยอมรับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถโต้แย้งได้บนพื้นฐานกัลยาณมิตร